ห่วงทองคำเหรียญเยือนอินเดียปี 18
เหรียญหลวงปู่โต๊ะเนี่ยปัจจุบันทองคำเหรียญหนึ่งเนี่ยมูลค่าหลักล้านหมดเลย มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะฮะ
ถ้าท่านผู้ชมทายถูกนะครับเดี๋ยวเราจะมีรางวัลเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดให้10รางวัล
โอ้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพุทธสำเร็จ Channel นะครับช่องของโรงงานทำพระที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับกับผมก๊อกพุทธสำเร็จครับวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษมากับช่องเรานะครับบอกเลยว่าเป็นแขกที่พิเศษจริงๆครับหนุ่มหน้ามนคนของประชาชนครับคนนี้นะครับสายตรงหลวงปู่โต๊ะที่ดังที่สุดในประเทศไทยครับไม่มีใครรู้จักเขาครับคุณ เอ็ม หัตถเวชเฮ้ยเอ็ม หัตถ์เทพนั่นเองครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาเลยมาเลยมาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ ก็วันนี้มาเยี่ยมนะครับคุณก๊อกนะครับที่โรงปั๊มพุทธสำเร็จนะครับอันดับหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆ
เบอร์หนึ่งประเทศไทย
อันดับหนึ่งแล้ว
โอ้โห
เรื่องการทำพระใหม่เรื่องการสร้างพระจริงๆค่อนข้างที่ครบวงจรเลยตั้งแต่เริ่มแรกนะครับอยากได้แบบไหนคุณก๊อกก็จะมานั่งบีบหน้างานก่อนอยากจะได้รูปแบบอะไรรุ่นอะไรแล้วอยากได้ใส่อะไรรายละเอียดในพระรุ่นนั้นบ้างทุกอย่างจบเลยนะฮะต้องขอบคุณจริงๆผมแนะนำแล้วกันใครที่อยากทำพระ ที่ได้คุณภาพพระสวยๆนะฮะผมแนะนำพุทธสำเร็จนะครับเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะฮะนะครับผม
เดี๋ยวคุณเอ็ม
ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
ก็เอามวลสารพระเก่าๆของหลวงปู่โต๊ะนะครับ มาหลอมมาหล่อเป็นฉนวนมวลสารก็คือการพีมวลสารใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ก็คือวันนี้นะครับหลักๆเลยเนี่ยคือเราเนี่ยจะทำพิธีการพลีมวลสาร
ครับ
เหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นสร้างบารมีครับโดยการนำของเก่ามาเป็นของใหม่นะครับซึ่งวันนี้พิธีการเนี่ยบอกเลยว่าทำตามประเพณีดั้งเดิมเนี่ยจะมีอาจารย์นะครับเป็นพราหมณ์มาอยู่ในพิธีแล้วก็มีคุณเอ็มเนี่ยจะ
ครับ
มาทำพิธีการขออย่างเป็นทางการเลยเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ เฮ้ยทางนี้ดิ
เอาไม่ห้องนี้เหรอ
ห้องนี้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 เดี๋ยว
เอาเหรออันนี้เอาแล้วนะนี่เอานะ
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวก่อนจะไปทำงานกันวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด
โอเค ครับ อ๋อดีเลยฮะจะได้ไปฝากเนื้อฝากตัว
ไป ฝากเนื้อฝากตัว
ด้วยครับผม
อ่ะไปนี่ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โรงงานพุทธสำเร็จทั้งหมดนะครับคุณพ่อผมครับคุณต่ายปัตตานีครับแล้วก็คุณก๊อฟปัตตานีนะครับก็เป็นคนที่คุมแม่พิมพ์ดู
อ๋อ ครับ
บล็อกทุกอย่างให้คุณเอ็มนะครับในครั้งนี้
คืออย่างนี้ผมเนี่ยไปแอบ search ชื่อมาต้องบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นเซียนพระเก่า
ใช่
สบายใจเลยนะครับเรื่องของการทำพระเนี่ยหรือการปั๊มพระเนี่ยคือต้องบอกว่าคนที่เคยเล่นพระเขาจะรู้รายละเอียดว่าพระควรมีจุดไหนไม่มีจุดไหนเขาจะเข้าใจธรรมชาติของการสร้างพระทำให้ผมเนี่ยมีความมั่นใจมากๆนะฮะก็เดี๋ยวฝาก
ครับดีครับ
พระรุ่นสร้างบารมีด้วยนะฮะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูแลพิมพ์ให้เต็มที่เลยครับเอาให้สวยที่สุดเท่าที่จะนั้นได้เลย
ครับผม อ๋อ ตอนนี้เนี่ย FC เนี่ยโอ้โหมีคนสอบถามมาเยอะเลยว่าใครเป็นคนสร้างใครเป็นคนปั๊มพระ
นะ อ่า อ่า
กลัวว่าพระจะออกมาไม่สวย
โอ้รับประกันรับรองความสวยได้เลยครับผมนี่คุมทุกขั้นตอนครับ
แต่ผมบอกแล้วพุทธสำเร็จนี่อันดับต้นๆเลย อ๋อนี่คุณพ่อคุมเองเลยนะฮะ
ครับทุกขั้นตอนคือดูรายละเอียดตรงนี้เลยครับ
ครับ
รับรองสวยคมกริบอันนี้
ไม่เป็นไร
เป็นมือปั๊มมืออันนี้หลอมทอง
ปั๊มอันดับหนึ่ง อ๋อ
นี่เดี๋ยวคนนี้จะทำการหลอม เนี่ยคุณก๊อฟปัตตานีเดี๋ยวจะทำการหลอมมวลสารทองคำในครั้งนี้ให้กับคุณเอ็มนะครับมือหนึ่งนี่มือหนึ่งของโรงงานเลยนะ
ครับก็
อีกมือหนึ่งไปไหนอะ
<laughs>
ไป
มีมือเดียว
ทำงาน
โอเคครับฝากด้วยครับครับคุณพ่อครับผม
ไปทำงานไปทำงาน
ได้ครับ
ไป
การพิมพ์มวลสารเนี่ยเหมือนกับ เป็นการทำพิธีขอ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นขอหลวงปู่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาว่าวันนี้
ใช่ครับ เจ้าที่เจ้าทางหลวงปู่
จะเอามวลสารของเก่าเนี่ย
ใช่มาทำเป็นของใหม่
มาหลอมเป็นของใหม่
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งพระที่ผมเอามาหลอมเนี่ย ส่วนมากจะเป็นพระที่ชำรุดไม่ชำรุดก็ทำผิวใหม่นะฮะผมเองจะไม่เอาพระที่สภาพดีๆหรือสมบูรณ์มาเนื่องจากวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยค่อนข้างหายากมากๆแล้วเอาเป็นว่าชุดนี้เป็นแค่บางส่วนเพราะผมเอาห่วงมาอีกเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในงานแล้วกัน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เนื่องในวันนี้ข้าพเจ้าจะกระทำพิธี
บวงสรวง
บวงสรวง
พลีมวลสาร
พลีมวลสาร
ขององค์หลวงปู่โต๊ะ
ขององค์หลวงปู่โต๊ะ
อินทสุวรรณโน
อินทสุวรรณโน
วัดประดู่ฉิมพี
วัดประดู่ชิมพี
เพื่อจัดสร้าง
เพื่อจัดสร้าง
วัตถุมงคล
วัตถุมงคล
รุ่นสร้างบารมี
รุ่นสร้างบารมี
จึงขออาราธนา
จึงขออาราธนา
เทพยุดา
เทพยุดา
ภูมิเทวดา
ภูมิเทวดา
และมีหลวงปู่โต๊ะ
และมีหลวงปู่โต๊ะ
วัดประดู่ฉิมพี
วัดประดู่ชิมพี
มาเป็นสักขีพยาน
มาเป็นสักขีพยาน
ในการพลีกรรม
ในการพลีกรรม
พลีมวลสาร
พลีมวลสาร
หล่อหลอมในวันนี้
หล่อหลอมในวันนี้
ขออัญเชิญพระเกศบรมไตรเทวราชซึ่งประดิษฐานวิมานอมรสถิตทรงสุวรรณทิพย์ภูสิทธิสัพพยันยงเถลิงทิพย์พุทธชงเป็นเทวพาหนพร้อมนิกรเทพคำลนเลืองฤทธิ์มหิทธิเดชา
และตอนนี้นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการพลีมวลสารนะครับซึ่งทางอาจารย์เนี่ยจะให้คุณเอ็มนะครับได้กล่าว ขอขมาก่อนนะ ในการทำของเก่าให้เป็นของใหม่ ในวันนี้นะครับ ของที่นำมาพลีก็จะมีห่วงทองคำนะครับของเหรียญทองคำของหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นนะครับและก็เหรียญของหลวงปู่โต๊ะนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น1รุ่น2โอ้โหคุณเอ็มขนมาประมาณ40กว่าเหรียญนะครับ แล้วก็มีห่วงเงินของเหรียญเนื้อเงินของทุกรุ่นด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะนำห่วงทองคำที่คุณเอ็มเตรียมมาเนี่ยนำมาหลอมนะครับเป็นเบ้าทั้งหมด4เบ้าเบ้าละ10
ครับ
บาทนะครับเพื่อนำมาเป็นมวลสารในการปั๊มนำฤกษ์ทองคำในวันนี้ทั้งหมด19เหรียญ
โอ้ ยุบไปเลยอ่ะ โหนี่หนึ่งก้อนนี่คือมีมวลสารอยู่
ใช่
ห่วงอยู่ในนั้นเลย
ใช่รับรองว่ามีพุทธคุณทุกเหรียญแน่นอน ตอนนี้นะครับคุณเนมก็ได้เริ่มหลอม ห่วงทองนะครับเมื่อกี้คุณเนมแจ้งว่าเป็นเหรียญไข่ปี18นะครับเป็นห่วงทองที่นำไปหลอมลงเมื่อกี้นะครับ เหรียญทองคำที่เราใช้ครั้งนี้บอกได้เลยว่า ทองเต็มนะ 96.5% หลอมกันให้เห็นจะไม่มีการผสมนะครับ1เบ้าเนี่ยเราหยอด1 ถึง 2ห่วงนะในทั้งหมด1เบ้าใช้ทั้งหมด4ก้อนหลังจากนี้นะครับเราก็จะนำทองคำเนี่ยไปรีดเพื่อเตรียมขนาดในการปั๊มในขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้ห่วงทองคำปีอะไรนี่ห่วงเหรียญอะไรที่เราใส่นะ
คือผมเอาออกมาเนี่ยมันมีเหรียญทองคำปี1 17 18แล้วก็มีเยนอินเดียปี19นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นองค์ไหนละแต่มีแน่นอนครับ
เหรียญเยือนอินเดียโอ้โห
ก็
แค่ชื่อก็หายากแล้ว
ง่ายๆครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนี่ยปัจจุบันทองคำเหรียญหนึ่งเนี่ยมูลค่าหลักล้านหมดเลยนะฮะ ไอเหรียญ17เนี่ยผมก็ซื้อมาล้านกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะฮะ
โห ทั้งหมดกี่ใช้ทั้งหมดกี่ห่วง
น่าจะประมาณเท่าที่ผมเรียงดูนะครับมันน่าจะประมาณ6 หรือ 7 องค์เนี่ยแหละ
โอ้โหมวลสารเกือบ 10 ล้านอะ
ครับ รวมหมดเลยนะฮะ
มวลหมดเลยนะมวลสารนี้ มูลค่า 7 ถึง 8 หลักเลยนะครับเนี่ย ห่วงทองคำเหรียญเยือนอินเดียปี18มูลค่า7หลักนะครับ หายบึ๊บไปเลยอ่ะ เชิญครับคุณเอ็มเชิญครับ
โอ้ โอ้คุณก๊อฟอย่าเพิ่งนะ อันนี้ไม่ใช่โรงปั้มพระนี่อันนี้มันเป็นสตูดิโอนี่
อ้าวแน่นอน
อ๋อครับ
นอกจากผมจะทำโรงปั้มพระแล้วผมยังทำช่อง
อ๋อ
YouTube ของผมเองด้วย
เอ้าเหรอมีเอ้าคุณก๊อฟไม่ได้ปั้มพระเดียวเหรอฮะ
ปั๊มครับแต่ว่าผมก็มีช่อง YouTube ของผมก็เรียกว่าทำ
อ๋อครับ
YouTube ทำโซเชียลควบคู่กันไปด้วย
ว้าว
นี่ตารางถ่ายงานของช่องผมโอ้โหนี่ วันก่อนไปถ่ายกับพี่ริวมาแล้วก็เลยค่ะนี่24 ปะทะเอ็ม
โอ้ อ๋อวันนี้
หัตถ์เทพนี่ดูแล้วก่อน
อ๋อ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นโรงปั้มพระ
ครับ
แต่พอเข้ามาเนี่ยเหมือนผมเลยผมก็ไปเช่าพระเหมือนกันแล้วผมก็ทำเป็น มีสตูดิโอนะฮะทำเป็นรายการเป็นมีการตัดต่อเหมือนกันเลยอันนี้เขาเรียกว่า green screen
Green screen ใช่อันนี้ก็จะเป็นรายการตัดต่อชื่อจุดจ่ายตังของคุณพ่อก็คือคุณพ่อเนี่ยก็คือจะเป็นเรียกว่าเป็นสายตรงหลวงปู่ทวดนะครับ
อ๋อ ครับ ยังผมที่หลวงปู่โต๊ะแล้วของคุณก๊อกนี่ทางไหนฮะ
ใช่ หลวงปู่ทวด
อ๋อเหรอฮะ
บ้านผมนี่เป็นแนวหลวงปู่ทวด
ถ้าสมมติมีพระเครื่องหลวงปู่ทวดก็สามารถมาส่งให้ผมดูก่อน
ใช่ ฮะส่งให้ผมดิ
เอาให้ผมพิจารณาก่อนไงเผื่อผมจะให้เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะฮะแซวเล่นแซวเล่นก็ส่งให้คุณก๊อกดูได้
<laughs> โอเค โอ เค ครับ
ครับผม
หลวงปู่ทวดนะอย่าลืมคือในส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่ผมเนี่ยก็คือจะนั่งถ่ายแล้วก็นั่งทอล์กเกี่ยวกับพระหลวงปู่ทวดทั่วๆไปนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ให้ความรู้
เกี่ยวกับหลวงปู่ทวด
ใช่เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดล้วนๆ 100%
คือผมเปิดประตูมาปุ๊บผมรู้เลยสายตรงหลวงปู่ทวดสังเกตตรงไหนรู้ไหมฮะนี่ไงฮะ หลวงปู่ทวดหมดเลยนะครับไม่มีสายอื่นเลย
ใช่ อันนี้แค่วางไม่พอจริงๆมี 20-30 องค์เยอะมาก
อืม โอ้มีเยอะเลยฮะ
เยอะมากครับคุณพ่อเก็บไว้ตั้งแต่
อย่างนี้แจก FC ผมได้ไหม
แจก FC ได้เลยครับ
เอ้ยอย่าเพิ่งนะนี่ช่องใคร <laughs> ไม่ได้ช่องผม
แจก FC ได้เลยนะสำหรับช่องพุทธสำเร็จนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมีรางวัลแจกให้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด10
ครับ
รางวัล
ครับผม แล้วผมได้ไหมวันนี้มา
ฮะไม่ได้ดิคุณไม่ได้ FC ของช่องผมว่าคุณกดติดตามหรือยัง
กดแล้ว
คุณกดกระดิ่งกด Subscribe
กดกระดิ่งเลยใช่
กดไลค์
ใช่แต่ไม่เคยแชร์เลย
กดแชร์ โอ้โหถ้างั้นไม่ได้นะครับไม่อยู่ในกระ
อ๋อต้องคือจะแจกเฉพาะคนที่กดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งด้วย
ดิ่ง แน่นอน
ต้องครบนะไม่ครบไม่ได้นะครับ
10 รางวัล
10 รางวัลนี่คือเป็นเหรียญอะไรฮะรุ่นอะไรฮะ
เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปลุกเสกจากวัดประโคะซึ่งวัดประโคะเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของหลวงปู่ทวดเลย
อ๋อ ครับ
จังหวัดสงขลา แจกทั้งหมด10 รางวัลด้วยกันสำหรับเพื่อนๆพี่ๆ
ครับ
FC เฉพาะ EP นี้เท่านั้นครับ
โอ้โหสุดยอดคุณก๊อฟ โอเคนี่เหรอปึ๊บ
โอเค
อ่า
เอาละงัดค่อยๆแงะค่อยๆแงะขึ้นมา ตอนนี้นะครับก็อยากลองให้คุณเดมนะครับได้ลองปั๊มเหรียญทองคำของเขาเองนะครับตอนนี้ก็ให้ทางพี่หวังนะครับ
อ๋อ
หัวหน้านายช่างที่โรงงานเราเนี่ยให้คุณเอ็มเนี่ยได้ลองปั๊มนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เหรียญทองคำนำเลือกเหรียญแรกออกมาแล้วครับ
นี่นะครับ
และนี่นะครับคือเหรียญทองคำรุ่นสร้างบารมีนะครับที่ทางคุณเอ็ม หัตถ์เทพเนี่ยได้เป็นคนลงมือปั๊มด้วยตัวเองเลยครับ ขอตรวจรายละเอียดนิดนึงนะ โอ้โห บล็อกเขาดีเนาะ ดูดิขนาด คนมาปั๊มเองโอ้โหใครปั๊มก็สวยอะบล็อกสวยคนใครปั๊มก็สวยคมกิ๊บ คุณเอ็มแล้ว
ครับผม
เหรียญเนี้ยเฉลี่ยแล้วน้ำหนักประมาณกี่กรัมครับเนี่ยต่อหนึ่งเหรียญเนี่ย
เอางี้นะจากที่ผมจับดูนะ เอาแบบตัดปีกกันนะอันนี้ยังไม่ตัดปีก
ตัดปีกแล้ว ใช่แบบตัดปีกแล้ว
ผมว่าเลยบาทหนึ่งอะ
โอ้ย
เกินไหม เอางี้แล้วกัน
ไม่รู้สิแต่ผมว่ามันหนักอะ
เอางี้ไหมถ้าให้ FC ทายปะล่ะ
โอเค
ถ้าสมมติว่าเขาทายถูกว่าหนักกี่กรัมคุณก๊อกจะแจกอะไรผมถามก่อน
โอเค ท่านผู้ชมทางบ้านทายถูกนะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีรางวัลเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดให้10รางวัล
โอ้
รุ่นนิรันตรายปลุกเสกที่วัดพระโคะจังหวัด สงขลาครับผม
อ๋อโอเคครับ
ปี 59
ก็ให้เขียนมาใช่ไหมว่าหนักประมาณ
เป็นเหรียญเก่า กี่กรัม
15.2 กรัม 16.5 แล้วแต่
ใบไหมมีใบนิดนึงไหมมากกว่าหรือต่ำกว่าคุณเอ็มใบให้หน่อยได้ไหม
ผมว่าน่าจะเกิน1 บาท
เกิน1 บาท
บาทหนึ่งมา 15.2 กรัมผมว่าเกิน
คุณเอ็มใบให้ว่าเกิน1 บาทแน่นอนเฉพาะ10ท่านแรกที่ตอบถูกเข้ามาก่อนละกัน
โอเค
ให้สิทธิ์10คนแรก
ได้ครับผม
และวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเสร็จสิ้นขบวนการนะครับในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นสร้างบารมีในครั้งนี้ครับตั้งแต่เช้านะครับที่เราทำการพลีมวลสารนะครับหลอมหล่อรีดปั๊มเรียกว่าพาทุกคนมาดูเนี่ยทุกขั้นตอนนะครับก็สำหรับโรงงานเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทางคุณเอ็ม หัตถ์เทพนะครับที่ไว้วางใจให้เราเนี่ยจัดสร้าง พระที่เป็นตำนานนะครับเรียกว่าผมเชื่อแน่นอนว่าเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นเนี่ยต้องเป็นตำนานบทใหม่ของคนยุคหลังแน่นอนยังไงก็ ขอบคุณคุณเอ็มมากนะครับ
ครับขอบคุณคุณก๊อฟเช่นเดียวกันครับ
ครับ
ก็ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่เป็น FC ช่อง เอ็ม หัตถ์เทพ FC นะฮะก็ฝากผลงานด้วยซึ่งงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางโรงปั๊มพุทธสำเร็จเนี่ยทำงานเต็มที่เลยนะฮะวันนี้นะครับถ้าผมเนี่ยนะครับมีไอเดียที่ดีมีความคิดที่ดีถ้าผมไม่มีคนที่ร่วมหรือว่าคนที่ทำงานให้ผมนะฮะงานก็จะออกมาไม่ดีนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องขอบคุณทางโรงปั๊มพุทธสำเร็จนะครับก็สำหรับวันนี้ผมกับคุณก๊อกเนี่ย จะต้องขอลาไปก่อนแต่อันนี้มันช่องคุณนี่คุณต้องลาแล้วขอโทษที
ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมละลืมนึกว่าอยู่ช่องอัดเทพ Channel
ครับ
และก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์สายวัตถุมงคลและก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลากันไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีคุณก๊อกครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
บ สวัสดีครับ
พุทธสำเร็จมาดูก็ต้องมาดูต้องมาดูคุณจะเข้าใจ พุทธสำเร็จหมดแต่รู้แล้วคุณจะรู้แล้วคุณจะรู้ yeah พุทธสำเร็จมาดูคุณต้องมาดูต้องมาดูงานเราดีกว่าใคร พุทธสำเร็จ yeah yeah พุทธสำเร็จ yeah.